สวัสดีครับมื้อนี้ทิต ภูหงษ์จะพามาเยี่ยมชม รังผึ้งในท่อซีเมนต์นะครับผม ที่ทิต ภูหงษ์เฮ็ดไว้นะครับ บ่รู้ว่ามัน เข้าหรือยังครับพี่น้อง ที่ทิต ภูหงษ์เฮ็ดไว้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันนะครับ ทำเลของทิต ภูหงษ์นะครับผม ฮังครับ พี่น้องเห็นยังบ่ครับ ปวกครับ ปวกขึ้น ยังบ่ทันได้เข้าครับพี่น้อง ยังบ่อยู่ นะครับ ยังบ่อยู่ครับ ครับ นี่ทิต ภูหงษ์กะ ได้ จุดเผารังครับ เอารมควันครับผมพี่น้อง ครับเผารมควัน เผารมควันเพื่อ ดับกลิ่นปูนนะครับ ดับกลิ่น สารเคมี นะครับ ฮังนี้บ่เคยเข้าจักเทื่อครับพี่น้อง นี่ทิต ภูหงษ์ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ดังไฟรมควัน ฮังที่แล้วครับ ทิต ภูหงษ์รมควันคือกัน เข้าอยู่ครับพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งครับ ได้ผลแท้ๆ นะครับ ครับ บัดนี้ก็เฮาก็ปิดฝา ปิดฝารอไว้ครับ นะครับ เสียงผึ้งพี่น้อง วุ่นวันวุ่นวัน ไปฮังใดเนาะบัดนี้ ครับ กะว่ารมควันได้เป็นสักพักหนึ่ง เฮาก็ ทำความสะอาดข้างในครับ ดับไฟครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็ ปิดฝาครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยว มื้อหน้าเดี๋ยวทิต ภูหงษ์จะพาพี่น้องมาชมครับว่ามันจะเข้าบ่ครับห้างนี้ครับ นี่ครับ ห้างอยู่ แถวกอไผ่นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ทิต ภูหงษ์ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับก็ ขอฝากช่องทิต ภูหงษ์ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทิต ภูหงษ์นะครับผม ขอบคุณครับ